ทุกวันนี้มือถือแทบจะกลายเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราไปแล้วค่ะ ใครเป็นเหมือนพลอยบ้าง เวลาไปเข้าห้องน้ำก็นำมือถือไปถ่ายด้วยเพลินๆ แต่รู้ไหมว่านั่นอาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้คุณเป็นริดสีดวงทวาร เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดพลอยไปเจองานวิจัยจากสหรัฐอเมริกา บอกเลยนะคะว่าคนที่อยู่ในห้องน้ำนานๆเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคริดสีดวงทวารเพิ่มมากขึ้นถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเราควรขับถ่ายยังไงให้ถูกสุขอนามัย สังเกตอุนจิยังไง ปัจจัยจริงๆจะเกิดจากอะไรและมีผลจริงหรือเปล่า วันนี้พลอยจะพาไปพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ ด้านลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ที่เป็นคุณหมอด้านนี้มาถึงกว่า ยี่สิบ ปี มีหลายเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการขับถ่าย ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีในวันพรุ่งนี้กับ Story Tomorrow ค่ะ และตอนนี้พลอยก็อยู่กับหมอเต้ยนะคะ ศัลยแพทย์เชี่ยวชาญด้านลำไส้ใหญ่และทวารหนักค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ เอาคำถามแรกก่อนเลย อยากรู้และเชื่อว่าหลายคนสงสัย การเล่นมือถือนานๆ ในขณะที่อยู่ในห้องน้ำ มันทำให้เราเป็นโรคริดสีดวงได้จริงๆเลยเหรอคะ
จริง ๆ มัน มันแยกกันนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าคนที่ใช้มือถือเพื่อที่จะให้แบบมีความผ่อนคลาย แล้วก็ แล้วก็ถ่ายได้ง่ายขึ้น อะไรเงี้ยครับ คือการใช้มือถือเนี่ยก็ทำให้มีการผ่อนคลาย แต่ว่าเราไม่ควรจะนั่งนานเกินไปนะครับ
อือหือ
บางคนแบบว่าใช้ไปนั่งดูซีรีส์เลย อะไรอย่างเงี้ยก็
ทั้งตอนเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ <chuckles>
ใช่ครับ มีครับ มีคนที่นั่ง
มีจริงเหรอเป็นคนไข้คุณหมอ
มีคนที่ ใช่ครับ
โอ้ ย
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงมาก เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าการที่นั่ง นั่งส้วมนาน ๆ เงี้ยครับ แล้วก็อาจจะมีการเบ่งถ่ายอุจจาระไปบ้าง อะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ก็จะทำให้เป็นริดสีดวงโดยที่ไม่รู้สึกตัวเลยก็ได้ครับ
ค่ะ คำว่านั่งนานอันเนี้ยพลอยเชื่อว่าหลายคนอยากรู้คำจำกัดความคือนั่งนานมันต้องกี่นาทีถึงคิดว่าถึงนั่งนานแล้วมันส่งผลต่ออาจจะเป็นริดสีดวงได้กี่นาทีคะ
มันไม่มีเวลาที่แน่ชัดครับแต่ว่าปกติผมก็จะบอกคนไข้ไว้สักประมาณ
อ่าฮะ
ห้าถึงสิบ นาที อะไรเงี้ยครับเวลาไม่ได้เป็นตัวกำหนด
อือฮึ เวลาที่นั่งอะนะคะอ๋อ
ใช่ครับ ตัวกำหนดอาจจะเป็นเรื่องของการ เรื่องของการขับถ่ายที่มีปัญหามากกว่า อย่างเช่น แบบคนไข้มีการเบ่งถ่ายมากขึ้น อะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะทำให้ ทำให้ริดสีดวงมีปัญหามากกว่าครับ
ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคนี้ค่ะริดสีดวงทวารจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วสาเหตุปัจจัยของการเกิดโรคมีอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ริดสีดวงทวารนะครับ ก็เป็น เอ่อ เนื้อเยื่อชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อเยื่อส่วนปลายของตัว ตัวลำไส้นะครับ หน้าที่ของริดสีดวงทวารเนี่ยมีอยู่นะครับ
ค่ะ
คนทุกคนมีริดสีดวงทวารอยู่ แล้วก็หน้า หน้าที่ของมันก็คือป้องกันการกระแทกตรงบริเวณของ ของขอบก้นครับ
อือฮึ
คราวนี้มีอะไรที่เข้ามากระแทกมาก ๆ อย่างเช่น แบบว่ามีการถ่ายที่ถ่ายแข็ง
ค่ะ
ก็จะมีการแบบ มี มีการบาดเจ็บต่อตัวบริเวณเนื้อเยื่อตรงนั้น จะมีการชดเชยตัวเองด้วยการที่แบบว่ามีการบวมมากขึ้น แล้วการบวมเนี่ยมันก็จะส่งผลให้
อืม
ให้มีเลือดออกได้
ค่ะ
ครับ หรือว่ามีก้อนยื่นออกมาได้
สัญญาณของโรคล่ะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราก็เข้าข่ายเสี่ยงนะ เราก็เป็นคนที่นั่งนานเหมือนกันนะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะเป็นริดสีดวงทวาร มีอะไรที่เราสังเกตตัวเองได้บ้างคะคุณหมอ
คือสัญญาณของโรคเนี่ย เอาเป็นอาการของโรคเนี่ยแหละครับเพราะว่าสัญญาณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนมากครับ
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ว่าก็ ก็อาการก็คือผมขอแบ่งเป็น หนึ่ง คือเลือดออกครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นริดสีดวงภายใน แล้วก็มีเลือดออกออกมาครับ ก็จะเป็นเลือดออกเป็นลักษณะเลือดสดครับ แล้วก็ แล้วก็บางทีก็เลือดออกเยอะมากได้ จนถึงขั้นซีดได้ครับ
อือฮึ ๆ
แล้วก็ สอง คือเป็นก้อนยื่นทางทวารครับ
มีก้อนออกมา
ใช่ครับก็เป็นริดสีดวงที่เป็นระยะ
ค่ะ
สาม ระยะ สี่ บางคนเนี่ยเป็นก้อนยื่นจน
โอ้
จนต้อง ต้องใช้นิ้วดันกลับเข้าไป
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็คืออันตรายแล้วต้องหาหมอแล้ว ถ้าเกิดเป็นขั้นนั้น
คือ คือเริ่มอาจจะ อาจจะถึงขั้นต้องผ่าตัดแล้วครับ
อืม แต่ละ step อยากจะให้คุณหมอเล่าว่าวิธีการรักษามีวิธีการยังไงบ้างคะ
วิธีการรักษาริดสีดวงทวารนะครับ ก็มีตั้งแต่วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองครับ กินอาหารที่มีประโยชน์ครับ มีผักผลไม้ไฟเบอร์พอสมควรครับ
ค่ะ
แล้วก็กินน้ำเป็นประจำ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรต่อวันครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการ การดูแลเรื่องการขับถ่ายครับหลาย
ค่ะ
ๆ คนเชื่อว่าการขับถ่ายที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องถ่ายทุกวันทุกเช้า แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อา
คือการถ่ายของ ของคนเราเนี่ยจริง ๆ แล้วขึ้นอยู่กับการทำงานของลำไส้ของแต่ละคนครับ
ค่ะ
ก็บางคนก็ถ่ายทุกวันได้ครับ บางคนถ่ายวันหนึ่ง
อ๋อ
สองสาม ครั้งก็ได้
นั่นหมายความว่าบางคนที่บอกว่าไม่ได้ อะ พูดง่ายๆ ไม่ได้อึ ๆ ทุกวันไม่ได้ผิดปกติ มันอาจจะเป็นที่ร่างกายของเขา
ไม่ผิดปกติ ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
บางทีบางคนไม่ถ่าย สองสาม วัน แต่ว่าถ่ายแล้วถ่ายคล่องดีไม่มีปัญหา
เคลียร์ออกมา
ใช่ครับ
อือฮึๆ
เราก็ไม่ถือว่าเป็นท้องผูกครับ
หลักๆก็คือต้องปรับเรื่องของการกินด้วย
ใช่ครับ
อย่างอื่นเกี่ยวไหมคะ อย่างเคยได้ยินมาว่าเรื่องของการออกกำลังกายช่วยในเรื่องของการขับถ่าย อันนี้จริงไหมคุณหมอ?
อันนี้โดยตรงเลยครับ การออกกำลังกายเนี่ยทำให้มีการทำงานของลำไส้
ค่ะ
แล้วก็การทำงานลำไส้เนี่ย บางทีคน คนไข้ที่ท้องผูกนะครับ ก็เริ่มออกกำลังกาย พอออกกำลังกายเสร็จ อาการท้องผูกหายไปเลย แล้วก็ริดสีดวงทวารก็
อื ม
ก็หายไปด้วยครับ
ค่ะ มันช่วยยังไงคะ การออกกำลังกายมันช่วยยังไง แบบในกลไกของวิทยาศาสตร์ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
กลไก กลไกจริง ๆ เลยก็คือ คือการหลั่งฮอร์โมนครับ ฮอร์โมน Endorphin ครับ ก็จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของ
อืม
ของมีความสุข แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกผ่อนคลายครับ การถ่ายอุจจาระเนี่ยเราต้องมีความผ่อนคลายก่อนครับ ก็จะทำให้ เอ่อ การทำงานของลำไส้ ง่ายขึ้น แล้วก็
ค่ะ
ก การถ่ายก็คล่องขึ้น
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราพูดถึงเรื่องใกล้ตัวเพราะว่าทุกคนต้องเข้าห้องน้ำทุกวันเพราะอยากรู้ว่าการอึที่ถูกต้องทำสุขอนามัยเราควรรอให้เราปวดก่อนไหมหรือบางคนบอกว่าก็ก็ไปนั่งแล้วกันเผื่อจะออกจริงๆแล้วถูกที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องรอให้ปวดไหมหรือว่าเรานั่งได้เลยแล้วเดี๋ยวออกก็ออกเองคุณหมอแนะนำยังไงคะในมุมของสุขอนามัยที่ดี
แนะนำเลยนะครับ คือ คือคนไข้ที่ไม่ต้องเป็นคนไข้อะคนปกติทั่ว
อืม
ๆ ไปครับ
ทั่วไปค่ะ
ถ้าปวดถ่ายเลยเนี่ย ก็แนะนำว่าไปถ่ายเลย แม้แต่จะเป็นตอนช่วงบ่ายอะไรก็ตามนะครับ ก็เป็นภาวะปกติที่อาจจะมีการขับถ่ายที่ ที่แบบตัวอุจจาระลงมาถึง ถึงปลายลำไส้แล้ว เตรียมตัวออกแล้วครับ
อืม
คราวนี้ถ้าเราไม่ ไม่ถ่ายตอนนั้นเลยครับมันก็จะทำให้อุจจาระมันแข็ง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเบ่งถ่าย นั่งก็อาจจะใช้เวลานาน อะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ ให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคริดสีดวงทวารได้ครับ
ตั้งแต่เป็นหมอมาคุณหมอเป็นหมอมากี่ปีแล้วคะด้านนี้
เป็นหมอด้านนี้มาน่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
เชื่อว่ามีเคสแบบต่างๆเยอะมาก
ครับ
อยากให้เล่าเคสที่จดจำได้หน่อยเคสที่แปลกๆก็ได้ว่าคุณหมอเจออะไรบ้าง
เคสที่แปลก ๆ จริง ๆ เลยก็คือ เอ่อ การนำสิ่งแปลกปลอมเข้าในลำไส้ทางทวาร
ค่ะ
ครับ
คุณหมอเจออะไรบ้างคะ
เจอขวดน้ำอัดลมครับ
ขวดน้ำอัดลม
แล้วก็มีขวด Rexona
ลูกกลิ้ง
ใช่ครับ ลูกกลิ้งเป็น
<laughs>
เป็นขวดเลยครับ เข้าไปทั้งขวดเลย แล้วก็มี เอ่อ ที่ฉีดน้ำ สายฉีดน้ำใน
ห้องส้วม
ใน ห้องส้วมใช่
เวลาเป็นสายชำระอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้แล้วมีอะไรคะคุณหมอที่สูบลมใช่ไหมเห็นบอก
ที่สูบลมครับ ที่สูบลมนี่เป็นเคสที่หนักอยู่ครับ เพราะว่า
อ๋อ
เอ่อ มี เป็นเด็กปั๊มครับ แล้วก็โดนเพื่อนแกล้งด้วยการใช้ที่สูบลมเป่าเข้าไปทางก้นเลย
ค่ะ เออ
ที่สูบลมของ ของตามปั๊มเนี่ย มันเป็นที่สูบลมที่ความดันค่อนข้าง ค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้ลำไส้มีไส้แตก ไส้ทะลุที่ต้องผ่าตัด
โอ้แล้วเคสนี้ถือว่ายากเลยไหมแล้วคุณหมอจัดการยังไงคะรักษายังไง
ก็ ก็ไม่ยากครับ ก็ ก็ผ่าตัดลำไส้ที่ ที่มีปัญหาครับ
ตัดออกไปเลย
ใช่ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเคสแปลกๆเหล่านี้คุณหมออยากจะเตือนยังไงคนที่ดูอยู่ทุกคนบ้างเพราะว่าเอามันอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะอาจจะเป็นเรื่องที่พูดยากนิดนึงแต่ว่าถ้าต้องเตือนในมุมของคุณหมอจริงๆที่ทำการรักษาคนแล้วเจอเคสแบบนี้เตือนยังไงดีคะ
หนึ่ง คือทวารเนี่ยเอาไว้สำหรับการขับถ่ายครับ ก็พยายามอย่าใช้อย่างอื่นให้มากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ อย่างเช่น พวก Dildo อะไรต่าง ๆ พวกเนี้ยครับ สามารถเข้าไปติดได้ เพียงแต่ว่าเรา เราต้องดูว่า เออ มันมีฐานอยู่ที่เราแบบสามารถเอาออกได้ครับ ไม่สามารถจะเข้าไปติดได้ อะไรพวกเนี้ยครับ
ที่ผ่านมามีคนไข้ที่มารักษาด้วยโรคนี้แล้วมีเคสที่คุณหมออยากจะเอาเป็น case study ให้กับหลายๆคนไหมคะว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนี้มันอาจจะเสี่ยงนะหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่มันใกล้ตัวมากๆที่ควรหลีกเลี่ยงคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ประสบการณ์เพิ่งจะผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ
เหรอคะค่ะ
ก็มีเป็นอายุน้อย ๆ เลยครับ แล้วก็มีเลือดออกมาก
สักอายุเท่าไหร่
มาก อายุ ยี่สิบห้า ครับ
โอ้ยังวัยรุ่นเออวัยรุ่น
ใช่ครับเฮ้ย จริง ๆ บางคนนี่ สิบ กว่าก็เป็นได้
ก็เป็นแล้วเหรอ
ครับ
แล้วเกิดอะไรคะ
ก็ เกิดภาวะซีดเลยครับ ซีดความเข้มข้นเลือดลงมาต่ำมากครับ
โอ้
ก็ถึงขั้นต้องให้เลือด แล้วก็ไปรักษาเรื่องริดสีดวงก็ผ่าตัดต่อไปครับ
เกิดจากอะไรคะปัจจัยของเคสอายุ ยี่สิบห้า นี้
เกิดจาก เอ่อ ปัจจัยจริง ๆ นะครับที่เกิดริดสีดวงทวารจริง ๆ เนี่ย เอ่อ การเกิดเนี่ยไม่แน่ชัดเท่าไร
อือฮึ
นะครับ แต่ว่ามีปัจจัยที่ ปัจจัยเสี่ยงที่เล่าให้ฟังไปนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ เอ่อ ในคนไข้ที่อายุน้อย ๆ นะครับ ก็ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นโดยที่ โดยที่บางทีอาจจะไม่ทราบสาเหตุเลยก็ได้ครับ
อืม อันนี้พออยากรู้เองค่ะคุณหมอ การนั่งถ่ายหนัก นั่งแบบชักโครกกับนั่งยองๆ มันมีผลไหมต่อโรคนี้ ลักษณะการนั่งส้วม
มีผลชัดเจนมากครับ เพราะว่าการนั่งยอง ๆ เนี่ยมันทำให้ มันทำให้การเบ่งเนี่ยมีปัญหา
อา
มันจะเบ่งเยอะครับ แล้วก็ทำให้พวกริดสีดวงทวารเนี่ยมันปูดขึ้นมาครับแล้วก็บางทีก็เลือดออกเยอะเลยครับ
ค่ะ อ๋อ นั่นหมายความว่าถ้าถ้าแนะนำได้คุณหมอเลือกให้นั่งชักโครกดีกว่า
นั่งชักโครกดีกว่าครับ
ถ้าเลือกได้ ทีนี้พลอยถามค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะสังเกต คือบางคนพอเราปล่อยของออกมาแล้วเราจะสังเกตว่า เอ๊ะ มันเหลว มันแข็งสีไหน อยากให้คุณหมอพูดว่าคำจำกัดความที่ของอึที่ดีอ่ะ มันควรจะออกมาในรูปแบบไหนเพื่อที่จะสะท้อนสุขภาพของเราอะค่ะ
จริง ๆ การอุจจาระเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ มีตั้งแต่ลักษณะท้องผูก คือแบบ เป็นแบบขี้กระต่ายเป็น
อืม
เป็นแข็ง ๆ เลยนะครับ
เป็นเหมือนเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ จนถึงลักษณะที่เป็นแบบเหลวไม่มีเนื้อเลยครับ ก็ เอ่อ ลักษณะอุจจาระที่ปกติดีนะครับ ก็ควรจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบเป็นรูปกล้วยนะครับ
อืม
อันนั้นคือ คือปกติดี แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีเนื้อออกมา
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ฟอร์มเป็นตัว ตัวก้อนอุจจาระ ก็ยังถือว่าปกติได้อยู่ครับ
ท้ายที่สุดแล้วคุณหมอแนะนำให้เราดูแลตัวเองยังไงดีคะ แบบง่ายๆสำหรับคนทั่วไปให้ห่างไกลจากโรคนี้ค่ะ
ง่าย ๆ สำหรับโรคนี้เลยนะครับ ก็ เอ่อ มีความเสี่ยงที่ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น การรับประทานนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยให้ทานพวกผักผลไม้เยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การที่บางคนกินเนื้อสัตว์ หรือว่ากินไขมันมากเกินไปนะครับ อย่างกินหมูกระทะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้ท้องผูกได้ครับ
อา
ก็หลีกเลี่ยงอันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพลอยเชื่อว่าทุกคนได้ความรู้เรื่องใกล้ตัวเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็น่าจะนำไปปรับใช้เพื่อสุขภาพที่ดีกันได้ ขอบคุณหมอเต้ยนะคัะ
คร บ ขอบคุณครับ
เพราะสุขภาพที่แข็งแรงในวันพรุ่งนี้เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองในวันนี้ค่ะ เรื่องของการขับถ่ายสำคัญมากๆ เพราะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคน วันนี้เชื่อว่าหลายๆ คนได้ทริคดีๆจากคุณหมอค่ะ เริ่มต้นจากการทานอาหารที่มีประโยชน์ การดื่มน้ำ รวมไปถึงการออกกำลังกาย และหลากหลายพฤติกรรมที่หลายๆ คนไม่กล้าพูด วันนี้อย่าลืมแชร์ต่อทริคดีๆกันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Story Tomorrow เรื่องเล่าของวันพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของ Nation Story ด้วยนะคะ